โอเคครับ คราวนี้เราจะมาคุยถึงกันถึงแบบสุดท้ายแล้วครับคือแบบที่4นะครับคือการคุมเฉพาะเวลาอย่างเดียวนะครับไม่คุมอุณหภูมินะครับเขาก็คือพูดง่ายว่าเขาจะทำงาน จะสูงจะต่ำอุณหภูมิจะสูงจะต่ำยังไงเนี่ย แล้วแต่ตามที่เราเปิดแก๊สเลยนะครับจุดแก๊สเลยนะครับแต่เขาจะมาคุมเวลาเอานะครับก็คืออย่างเช่นเราบอกว่าไอ้ที่เรา control ไม่ได้คุมเวลาเนี่ยเราปล่อยให้เขาร้อนเนี่ย เราใช้เวลาเนี่ยมาคุมแล้วก็เขาจะตัดระบบนะครับตามเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับ เช่นครึ่งชั่วโมง1วันอะไรก็แล้วแต่นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราต้องตั้งค่าอย่างไรนะครับอย่างแรกนะครับเราต้องตั้งค่า set point ค่าหนึ่งเนี่ยให้กับตัว ตั้งอุณหภูมิก่อนนะครับสมมุติว่าเราก็ใช้ค่าน้อยๆไปเพราะเราไม่สนใจเวลาแล้วนะครับเราก็เซตไปสัก แค่40พอนะครับ กดปุ่มนะครับแล้วก็เลือก40นะครับ40ครับ พอได้40เสร็จปุ๊บนะครับอันนี้ก็คือตั้งค่า set point ค่าหนึ่งเอาไว้ นะครับตั้งค่า set point ค่าหนึ่งเอาไว้เสร็จปุ๊บ แล้วคราวนี้ เรา พอเราตั้งค่าตัวนี้เพื่ออะไรเพื่อให้เขารู้ว่า ถ้าเกิดอุณหภูมิเกิน40ปุ๊บเนี่ยให้เราเริ่มจับเวลานะครับถ้าเราไม่กำหนดค่าตัวนี้ไว้ เราเลือกกำหนดสูงไปปุ๊บเนี่ย timer จะไม่รู้เลยว่า อุณหภูมิให้เริ่มจับเมื่อไหร่นะครับอันนี้เหมือนกับเรากำหนดค่าสตาร์ทเขาไว้นะครับแล้วก็ให้มากำหนดการเริ่มทำงานที่ตัว timer นะครับ โอเคถัดมานะครับสวิตช์นะครับต้องบิดเป็นแบบลักษณะไหน นะครับสวิตช์ก็ต้องบิดนะครับตัวนี้นะฮะต้องบิดมาที่ auto นะครับส่วนตัวนี้นะครับให้บิดมาที่ hold นะครับก็คือเราจะจุดแช่เลยนะครับไม่สนใจเรื่องอุณหภูมินะเราจะจุดแช่เลยพอเราเปิดปุ๊บเนี่ย ระบบเขาจะจุดขึ้นมาทันทีนะครับพอระบบจุดปุ๊บเนี่ยเขาปกตินะฮะเขาก็ความร้อนเขาก็จะขึ้น นะครับเนี่ย40ไปแล้วนะครับ อุณหภูมิสูงนะครับก็ยังจุดอยู่นะครับเนี่ยไฟเนี่ยเขาก็แสดงถึงว่าตอนนี้เขายังทำงานอยู่ นะครับทำงานอยู่เรื่อยนะทั้งที่อุณหภูมิเนี่ยสูงเกินจุด set point ไปแล้ว นะครับเราจะทำสูงเป็น100เลยก็ได้นะครับสูงไปกว่านี้ก็ได้นะครับเนี่ย สูงไปเลยเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ไม่สนนะครับอุณหภูมิเราไม่สนเรามาดูเวลานะครับตอนนี้เราตั้งไว้ที่30วิ นะครับ เนี่ยเดี๋ยวพอถึง30ปุ๊บไฟระบบจุดเนี่ยเขาจะดับลง เห็นไหมฮะนี่นะครับก็คือแบบที่4นะครับคือการ จุดนะครับจุดแก๊สแบบไม่คุมอุณหภูมิแต่คุมเวลา นะครับ โอเคนะฮะครบทั้ง4ชุดแล้วนะครับถ้าสงสัยนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ